CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตันที่เช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับ Maloch นะครับผม วันนี้จะแปลกๆหน่อยนะครับ จะเป็นไอเทม Broken Spear เสียมีเจาะมีเจาะ <laughs> rune นะครับเพื่อนๆ rune จะเอาเป็นซอส Assassinate แล้วก็ Dragon Claw นะครับ ปกติเนี่ย สีเขียวอ่ะ Maloch มันจะใส่เป็น Prowess นะครับอ่ามันจะมีพวกลด cooldown ได้เลือดนะครับผมเออในเรื่องของการปรับใหม่มา เวลาที่ปาดเป็นทัวร์นาเมนต์มันจะตี creep เป็นเจาะเกาะด้วย เออ นี่ก็ลองลองดูนะครับ มีคอนเทนต์ เดี๋ยวเรื่องไอเทมเดี๋ยวค่อยมาสวยกัน ปกติถ้าแรงๆไปเลยใช่ไหมก็อาจจะออกแบบสองดาบแดง เต็มที่ถ้าถ้าลงแรงนะ เต็มที่สักสองดาบแดงดิบิเชอร์เคียวอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็อยู่ในช่วงต้นซีซั่นก็อาจจะไม่ออกไอเทมฮามาก แล้วก็เรื่องของพลังแฝงนะครับ เอามาเป็นรวยด้วย รีฟาร์ม แต่จริงๆอ่ะเพื่อนๆเอายีน่า เจอกับ Maloch อ่ะ Maloch แพ้นะครับ ถ้าเล่นดีๆ Maloch แพ้ แพ้จริง โดน combo แบบแรงมาก Maloch offlane นะครับ ถอนได้เล่นต้นเกมแบบนี้ กดรวมตูด รวมตูดและหยาน late game <laughs> ตัว late vs ตัว late เหิน <coughs> โอ้ เหินไม่ห่า ตัวกลับ ไอเฉย กำลังจะแบบเหินไปหา ไม่มีอะไรเลยครับตอนนี้ ก็รอ ดูแล้วปาด รวบสาม ไอทีเดียวเสียงเปลี่ยนเลย โอ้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 มีคนเอาบัฟฟ้า บัฟฟ้า เหิน ไม่เอาอะ ปาด เอาชิบหายปาดหลังอีก โอ้ยไม่อยากใช้ตีเลยเพื่อน โอ้โหเอ้ย <laughs> สิ่งเลยครับพี่ มาโบเคนสเปียร์ ขอเพื่อนนิดนึงครับ ถ้าเพื่อนจะเอาคีย์ก็รอเพื่อนหน่อย แต่ว่าดูดนี่ก็ได้พลังแฝงแล้วนะเพื่อนๆแอบ คอยๆนะครับผมถ้ามันเต็มสามก็รีบๆใช้กับดูดฮีโร่ก็ได้นะครับถ้าปาดตีไม่ถึงเนี่ย เขาเล่นเชิงๆกับเรานะใช้ skill สองดูดเอา ดูดอย่างนี้ก็ได้แล้ว
術式反転。
skill สองนะปัจจุบันนะครับ heal healing ลงมาปาดปาดอีกหนึ่งทียังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ หนึ่งกลางว่ะ แล้วรวบ อ้าวกดอันตีแบบนี้พลาด
術式反転。
แบบนี้พลาดเลย กดอันตีเร็วไปหน่อยครับ จริงมันกันมันจะเป็น Purify นะเพื่อนๆหรือว่าตัวร่างทองหรือว่า บี เค บี อะไรเออเวลาหยานกดอันตีนะครับแต่ว่าเขากดเร็วไป แล้วเราได้โบเคนสเปียร์มาแล้วต่อด้วยดาบแดงนะครับ แล้วรวบมาสวยๆไหม ช็อกโอ้โหโอ้โห combo คอมจ่อย ช่วงต้นซีซั่นแออช่วงสุ่มทีมจริงๆครับ solo rank นะช่วงสุ่มทีมนะครับ น่าจะรออีกสักอาทิตย์หนึ่งเสถียรจัดให้มันเสถียรเอาเด้ห้าร้อย เบนด้าห้าร้อย ตอนนี้ปาดไปพันเจ็ดนะครับตีธรรมดาอยู่ห้าร้อยห้า damage นะครับ เป็น true damage กลับไปเคเลนตามปกติครับ จริงๆเจอจริงๆเจอยีน่า combo โดนดักนะครับ แล้วออกแฟชั่นบูทแบบนี้ด้วยนะครับตายยังไงก็ตาย <laughs> จากที่ผมเคยเล่นยีน่าเจอมาหลอกเลยนะ ยังไงก็ตายครับ แต่เขาเลือกที่จะไม่สู้ก็โดนนี่ครับ ตีนะตีธรรมดาไปก่อนแล้วใกล้หมดหลอดปุ๊บปาดเอในณปัจจุบันนะครับถ้าปาดไปเลย skill มันจะหายนะครับ skill true damage เอาเด้เอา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 รำลงมาปาด อือเอาสุดแบบคั่ว ตายว่ะ โอ้มันลงมาสลับเรียบร้อย รอเพื่อนมาครับ กบวิ่งมาหน้าตั้งแต่ว่าเลือกที่จะไม่เข้าดีกว่านี่ สลับมาเร็วกว่าครับเอาแล้ว โอ้โห เม็ดลุงหรือเปล่าเนี่ยกบ เกมนี้ทีมทีมดีเกินไปวะ Let's go โอ้โห ลาก่อย แม่งเอ๋ยเดี๋ยวให้กบเช็คพุ่มให้ดีกว่าเราไม่ได้ครับรำ โอ้โหยีน่าประกบดาบแบบนี้ ขอเลยปาดโดนปาดโดนเลยครับ อือหือสโลใช่ไหมล่ะอันติของผมนะสโลใช่ไหมล่ะสโลใช่ไหมล่ะ เอาแล้วเก็บเอสไปเลยครับเกมนี้ กบเล่นดีครับกบเล่นดี ทีมก็แบบตามได้ดีนะครับถือว่า perfect team แต่เกมนี้จบไวไปหน่อยเลยครับผมเพิ่งได้แค่ดาบแดง Broken Spear Debringer ยังไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยว เราอาจจะเล่นกันอีกเกมหนึ่ง <laughs> ได้เก้านาทีเอง ไวเกิน อยากได้ทีมอย่างนี้จนไปถึงแบบว่า แบบว่าคอนละ เฮ้ยทีมแบบนี้ยาวๆ จังหวะกบรูปสามอะแล้วผมก็โดดเข้าไปนี่มันมันมันโคตรแบบ combo คมจ่อยเลยนะเว้ย เอาแล้วเก็บเอสไปเลยครับเกมนี้ เกมที่สองเราเจอเป็นโมเลน offlane นะครับ เพื่อนๆฟังไม่ผิดครับโมเลน offlane ครับ โคตรเดือด โมเลน off
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่ เห็นนะครับเพื่อนเพื่อนเราจะมา gank นี่เห็นนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะ จริงๆมันจะเป็นตัวป่า meta ใช่ไหมช่วงนี้ก็อาจจะ นู่นนี่นั่นนะครับ ถ้าเล่นเป็นตัวต้นเกมอ่ะ gank lane ผมอ่ะเล่นสบายเลยเออมันเป็น carry offlane นะครับ ปาดไป แต่น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นไหม เกาะเขาก็เยอะเลยครับโมเลน เราไม่ใช่แบบเหมือนยีลงยีน่าครับ เลเวลสี่แบบฆ่าได้เลย ก็ต้องฟาร์มไปก่อนเกมนี้ ลิงมาแล้วครับ ดูดเลือด ดูดก่อนแล้วมันเด้งเลือดดูดก่อนแล้วมันเด้งเลือดรอลิงเข้า แบบนั้น สโล เออ ง่ายๆครับถ้า ถ้าเอาตัวฮาๆมานะครับผมแบบว่าฮาฮาเกินไปนะ carry offlane แบบไฮเตะผมพอพอเข้าใจอยู่เออ ไฮเตะอ่าเฟนิกผมพอเข้าใจอยู่ แต่โมเลนผมไม่เข้าใจ <laughs> อันนี้ไม่เข้าใจจริง โอเคเราได้แอปซอลดากอนนะครับ เกมนี้ก็อยากอยากได้ของแบบเยอะๆเลยเกมก่อนแบบว่าเพิ่งได้ของแบบนิดเดียวเองดิมิเชอร์ก็ยังไม่ได้เลยครับ อืม ต้องปล่อยครับ ไม่มีพันนิดลัด ถึงมีก็เบากว่านะครับผม อืม ให้ให้เขาไปไอ้ตัวนี้มันแรงครับต้องรอสเกลลิงก่อน โอ้โหตาเข แม่งเอ้ย โอ้โหโดนปิดหรือเปล่านี่อติมา ไก่ปู โอ้โหเรียบร้อย สี่ตัวพี่ บนเล่นเลยครับพี่ตัวนี้สี่ตัวได้ไปเลยพี่ข้างบน เสียกลางอีกอ๋อไม่เสียเพื่อนลงมาทัน ดันบนได้แรกๆกันไปครับผมตาย บนได้ แบบนี้สวยเพื่อน สะบัดลงมา flicker ใส่ ตีหนึ่งที ตีหนึ่งที เพื่อนๆอ่าตอนแรกเออไม่ใช่ตอนแรกเขาเรียกว่า rework มาใช่ไหม กระโดดมามันมีจังหวะให้ flicker หนึ่งครั้งนะครับตอนที่เราจะสะบัดสามร้อยหกสิบนะครับคือหมุนรอบตัวเออตอนโดดลงมานะครับสามารถ flicker ได้หนึ่งจังหวะ ทันนะครับ อืมแล้วก็ปาดในหนึ่งทีได้เหมือนกัน เผื่อไม่รู้เผื่อไม่รู้สามารถ flicker ได้ครับ แบบว่าเหมือนกับ อย่างเช่นกระโดด ล่นระยะเข้าไป แล้วเราอาจจะใช้ flicker ตอนที่เราปั่นอีกทีหนึ่งทีประมาณนี้ สุลมุนเลยว่ะตอนนั้น ไปดีกว่า ไปเลยดีกว่า ชุลมุน ชุลมุนขอไอซิกก็ยังดีโอเค มีตัวโซโล่มานะโอ้ย solo queue โบบาลอนเนี่ยแผ่นนี้เอาเรื่องจัด รอเลย ลาก่อนอ่ะเพื่อน love ดูดมา ปาดก่อน ตีธรรมดาตีธรรมดาโบเกสเปียตีธรรมดา ปาดอืมฟีก็ปาด ลุยต่อ อ่ะ โอโดนขัง ยำปลาจอมยำปลาจอมสวนนี่ครับ ประมาณหลบซ้าย กูปาดสวนตีหนึ่งทีที่หนึ่งพันตีหนึ่งทีที่หนึ่งพัน โวเคนสเปียดาบแดง นะครับผม <laughs> เอ่อตอนนี้นะครับ เออยังไม่ได้โบเคนสเปียมีดาบแดงแล้วก็มีดาบถึกนะครับผมแล้วหลังจากนั้นผมจะขึ้นเป็นโบเคนโบเคนสเปียเออ ก็หาหาเงินไปครับตอนนี้ เพิ่งได้ค่าแบบมันๆเลยก็ไฟเมื่อกี้เลย <laughs> โอ้ย ช็อตกันเต็มหน้า เฮ้ย หลัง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  บับ บับ สะบัดหนึ่งทีก็เรียกได้ว่าแรงเลยครับ แต่ว่าต้องมีมี true damage นะครับ แบบนี้ก็ทำให้เล่นยากขึ้นยากขึ้นแล้ว <coughs> ขอไปครับ ตอนนี้เราก็ได้ Broken Spear มาแล้ว ต้องรอ มันจะมีอย่างนี้เพื่อนๆ ถ้าผมออกทารอนมันก็ตีไม่ค่อยไว อ่ามันก็ถามว่า true damage แรงขึ้นไปนิดนึง นิดเดียวนะครับมีพลังโจมตีแล้วก็ ถ้าอยากได้ตีไวๆ อยากได้ตีไวๆ Epic Claw กงเล็บก็น่าสนใจนะครับแต่ตอนนี้ผมเลือกมาเป็น เคียวก่อนแล้วกันเดี๋ยวชื่อท้ายค่อยมาว่ากันนะครับว่าจะออกอะไรดี มาละเคียว Omni Arm ครับตัดสินใจเป็น Omni Arm ไปฟาร์มมาได้เคียวแล้วโอ้โหที่มุมเดิมหรือเปล่าเนี่ย มุมเดิม เวเลสวาร์ป หนึ่งปาดตีโอ้โหตีธรรมดาตีธรรมดา กู ยัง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  จอดนี้ฉันจะ ฉันจะสวน ลงมาปาดหนึ่งที ตีธรรมดา ตีธรรมดาตีธรรมดา เอาว่า มี Broken Spear ก็ต้องตีธรรมดากันหน่อยว่า ไม่ต้องแบบฟาร์มเงินเยอะดาบแดงสองอันโอ้โห สามสี่เล่ม เงินนี่แทบจะไม่มีเลยครับ ปิดเลย มาอะไรคนเดียวครับเนี่ย มีวิเกอร์ไม่ โอ้ไม่ไหวครับมีวิเกอร์ไม่ไหวครับ <laughs> แต่ถ้าถ้าให้ดีอ่ะแหม กระโดดใช่ไหม fight ในวงดีกว่านะครับผมแต่ มันไม่ค่อยมีจังหวะให้ fight ในวงเท่าไหร่ตัวมันค่อนข้างหนีกันไวเลยครับพวก ป่า assassin ตัวใหม่ เอ่อพวกลิลี่น่าครับไอ้นั่นกระโดดเวนอมออกเออมันไม่ค่อยมีใคร fight ในวงผมเท่าไหร่ <laughs> ก็ใช้กระโดดปาดเอาครับ มา เป็นตัวโซนโอ้โหแล้วมาช็อตเก็บสตรงเก็บ stack แล้วยังไงซิกระโดดลงมาช็อกปั่นให้สองทีปั่นให้สองตัว ดึงมาก่อน กูต้องฟิกก็ออกว่าเพื่อน เอาเป็นยังไง พลังแห่ง Broken Spear <laughs> พลังแห่งเจาะก็ลาดก๊อตแบบตีธรรมดาหนึ่งที ช็อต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  มีการดูถูกมาเลย patch นี้ มัน buff มาแค่ skill หนึ่งกับ ulti เล่นโคตรมัน มาครับ Omni Arm เกมนี้เรา full อ่ะเรา full ของละ นี่เรา full ของละ ไม่มี ulti กระโดดคีบไปเมื่อกี้ด้วย คือตีธรรมดาเลย ตีธรรมดาเลยครับ ปาดหนึ่งทีก่อนปึ๊บตีธรรมดาดิครับติดออฟฟิอาร์มตีธรรมดาดิครับ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Maloch อันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ขำๆเฉยๆนะครับผมจริงๆก็ไปออกดาบแดงสองเล่มเนี่ยดีแล้วนะครับแล้วก็ออกพวกเคียวออกพวก ไกอาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เพื่อนเจอในเกมเกมนั้นที่แบบแรงๆเออกันไว้ดีกว่านะครับผมอันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ขำๆเฉยๆสำหรับ Broken Spear รูนเจาะเกาะร้อยนะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่เจาะเกาะร้อยรูนดราก้อนคอร์นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับผม